สำหรับคนที่ ยังไม่เรียนจบ แล้วใกล้จะจบแล้ว ให้ใช้วิธีการอ่านเก็บ คำว่าอ่านเก็บแปลว่า แปลว่าอะไร อันนี้เป็นคำที่คิดขึ้นมาเองคำว่าอ่านเก็บก็คือว่าอ่านเรื่อยๆ อ่านทุกวันอย่างน้อยวันละ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง อันนี้คืออย่างน้อยอ่านโดยใช้ความเข้าใจไม่ใช่สักแต่อ่าน <laughs> บางทีอ่านแล้วไม่ไม่ไม่คิดตามไปด้วย มันก็ไม่เข้าใจแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะอ่านนะคะเขาเรียกว่าอ่านเก็บอ่าเพราะอะไรถึงบอกให้อ่านเก็บ อ่านเก็บจนกว่าจะจบไปเรื่อยๆทีละเรื่องทีละเรื่องไป เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจแล้ว อ่านไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประกาศรับสมัครสอบแหละ คุณมาอ่านย้อนหลัง มันจะทำให้คุณเข้าใจเร็ว เก็ตเร็วขึ้นมาก แล้วก็จำเร็วขึ้นมากนะคะ อันนี้คือข้อเท็จจริงนะคะ ที่รองก็ทำมาก่อนแล้ว แล้วได้ผลด้วยนะคะ เปรียบเหมือนกับการท่องสูตรคูณค่ะทุกคน เปรียบเหมือนการท่องสูตรคูณ ตอนเด็กๆเนี่ยเราท่องทุกวัน ท่องทุกวัน ท่อง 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 ถามว่าคุณโตมาเรียนปริญญาตรีแล้วเนี่ย คุณมานั่งท่องสูตรคูณเหมือนตอนเรียนประถมเรียนมัธยมหรือเปล่า เราไม่เคยแม้แต่จะท่องเลย มันซึมอยู่ในสมองเราแล้ว เวลาที่เราอยู่ดีๆ เราคิดจะท่อง เราก็ท่องได้เลย